เรื่องสุดท้ายครับกรณีที่ปปชเองก็ได้ มีการทำหนังสือถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรี และนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับสสสุราษฎร์อดีตรองนายกที่ดูแลความฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ได้ให้ไปให้ถ้อยคำในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ในกรณีคดี เก้าสิบเอ็ด ศพ ที่มีการสั่งสลายการชุมนุมและทำให้คนเสื้อแดงรวมทั้งผู้พี่น้องผู้มาร่วมชุมนุมเนี่ยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากแต่ปรากฏว่านะครับ คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเลื่อนครับ โดยให้เหตุผลนะครับ ว่ายังเตรียมเอกสารข้อมูล จำนวนมากนั้นไม่พร้อมเพราะเรื่องนี้เกิดมานานแล้วนี่คือการสะท้อนว่า สมัยเป็นรัฐบาลรวมทั้งสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีและรองนายกเนี่ยทั้งคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพบอกว่าพร้อมจะชี้แจง มีการเตรียมเอกสารหลักฐานแต่วันนี้ปากกล้าและขาสั่นครับปปชเรียกวันนี้กลับเลื่อนครับ ผมก็ทราบจากคนวงในเหมือนกัน ในประชาธิปัตย์หลายท่าน ก็มีคนนินทาครับ วันนี้ว่าสองท่านเนี่ยกลัว เพราะเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ เกิดการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนรวมทั้งบาดเจ็บเนี่ยกระบวนการสอบสวนถูก เขาเรียกว่าในยุคของนายอภิสิทธิ์ และรองนายกสุเทพเนี่ย ก็ไม่ได้เดินหน้าแต่พอเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกระบวนการการสอบสวนของพนักงานสอบสวน ของตำรวจก็ดีของ ดี เอส ไอ ก็ดี หรือกระบวนการอื่นๆไม่ได้ปปชก็ได้ดำเนินการไปตามปกติครับไม่ได้ไปเร่งอะไรแต่วันนี้มันเห็นว่าเมื่อกระบวนการเหล่านี้นะครับผมห่วงอย่างเดียวครับ ห่วงว่าถ้าเกิดมีการ เรียกไปให้ปากคำทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดี เจ้าที่ ดี เอส ไอ ก็ดีรวมถึงปปชอีก ก็จะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะต้องเลื่อน ดีไม่ดีนะครับ งานนี้ ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องถามนะครับเป็นคำถามว่าจริงหรือเปล่าที่บางคนบอกไปหาบ้านอยู่แถวอังกฤษไปแล้ว อันนี้น่าสนใจครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็ถามไปยังคุณอภิสิทธิ์นะ ว่าจริงหรือไม่ ว่าไม่ไปว่ามีการเตรียมความพร้อมในการที่เมื่อมีการดำเนินคดีแล้วน่าจะมีบ้านอยู่แถวอังกฤษจริงหรือเปล่า นะครับ ก็คงมีประเด็นแค่นี้ครับ